สวัสดีครับวันนี้พบกันกับช่องอีสานเมืองยโสครับผม วันนี้พามาเบิง รถไถคูโบต้าครับผม วันนี้จะเป็นตระกูล L นะครับผม ตัวนี้ L3608 เป็นน้องเล็กครับผมจิ๋วแต่แจ๋วครับรุ่นนี้ พาเบิ่งใกล้ๆครับผม เห็นเขียวๆนี่บ่แม่นหญ้านะครับ เข่าครับผม นี่ครับผม นี่แหละครับจุดเด่นของ L36 ครับผมคือซาโต36แรงมากครับผมคือไถนาให้หน่อยๆจังซี่ครับผม เป็นงานถนัดของเขาเลยครับผม นี่ครับ จริงๆเขานี่บ่ไถกันเลยนะครับบ้านปุ๋ยเอาเลยก็ได้ครับ เนี่ยมาไกลๆเลย พอเป็นปลูกเขาแล้วครับจริงๆบ่แมนครับ นี่ครับมีการแหกหัวงานครับผมนี่ครับ นี่ครับ พี่น้องครับมาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปอีกด้านหนึ่งครับนี่มันย้อนแสงครับผม ถ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งครับผมมีเทคนิคการไถแบบ ใหม่ๆหรือว่าแบบใดดีสามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้ครับผม ถนัดไผถนัดมันครับผมเทคนิคของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันครับผม จะแล่นยากจักหน่อยนะพี่น้องเด้อเพราะว่าห้อยรถเกี่ยวหลายครับ เนื่องจากมันไฮหน่อยครับผมรถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวเพิ่นก็ เอียงหมุนหลายรอบแน่ครับผมเหยียบไปเหยียบมานะครับเนาะ นี่ครับ เริ่มลงผานแล้วครับผม ให้พี่น้องเบิ่งรูปแปลงหน้าครับผม แปลงนี้บ่แม่นสี่เหลี่ยมนะครับเด้อ ถ้าจะนับเหลี่ยมจริงก็1 2 3 4 5 5เหลี่ยมครับผมแปลงนี้ เป็นลักษณะแปลงที่ไถค่อนข้างยากครับผม กับอีกแปลงหนึงนะครับแบบแหลมๆนะครับเด้อ จะเป็นอุปสรรคแน่สำหรับรถไถใหญ่ครับผม แต่ว่าถึงจะแปลงหน่อยแปลงใหญ่ก็ไถได้เบิดครับผมคนขับมันมีเทคนิคของแต่ละคนครับผม หาห่มเขาจังหน่อยพี่น้อง ฮ้อนแดดครับ มุมนี้ก็ได้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับผมสไปเดอร์แมนก็มาได้ครับมื้อนี้ ใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนมันด้วยครับ นี่ครับสไปเดอร์แมนยกมือเยี่ยมเยี่ยมนะครับ เยี่ยมเยี่ยมสไปเดอร์แมน นี่